ดูดิครับเพื่อนๆมันไปงั้นน่ะ เนี่ยรอยท้องมันยังมีอยู่เลยนี่ มันไปใหม่ๆอยู่นะพี่นะ เดี๋ยวผมจะให้เขาไปดูเลย นี่ นี่นี่นี่รอยมันยังเปียกๆอยู่เลยนี่ มันยังเปียกๆอยู่เลย เปียกๆอยู่
โอ้ย
โอ้ มันก็จะไปเรียนจบสูงแท้ เอาไงดีล่ะพี่
พี่พี่เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนพี่พี่นะนะว่าไงเอาไงดี โอ้โหจะได้ไหมนะ ดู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 ปริญญาโทเลยเนี่ย โอ้โห
ไปเข้าไปจับเหี่ยวลงห้อง โอ้โหสร้างเป็น
โอ้ยมันก็จะได้เห็นกันชาตินี่ จะได้เห็นกันบ่นี่ ไปไหนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยตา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 ย ตายแล้วตายแล้ว
พี่แจ็คแช่ล้อว่าตายแล้วพี่ตายแล้ว ก็เป็นอย่างนี้ตายแล้ว
นี่เจ้ามันเล็กกว่ารูมัน นี่มันไปได้เลยพี่น้อง ซ้ำนี่แหละมันไป
มันไปแน่นอนแล้วจำนี่ โอ้ยแม่ มันโอ้โห
สร้างเป็นเนาะ เอาละทีนี้ ไปจัดเลยครับเอาไปประจัด ประจัด ประจัด นี่เอาไปประจัดเลย จ่องจ่องเลยครับเอาไปจ่องเลย จ่องจ่องอย่างแรงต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 รงไป เรียบร้อยจ่องจ่อง นี่ เอาเลย ให้มันจ่องจ่องมาโลดทางในนี่แหละ อ่า
มา
บาดนี่
บ่เหลือบาดจ่องจ่องมาโลดมันไปโอ้แล้วก็ได้ลุยมันหลุดนะ
ไปทางนี้หนูไป มันเลยลุยกันเลยละ
สว่างแล้ว โอ้ย ผมยังไม่เห็นมีแววเลยโอ้ย
ขาจากภาพขึ้นหลังแล้วครับ
ขานี่จากภาพขึ้นหลังเลย ว่าจะเป่าคุย ให้เพื่อนๆฟังอยู่
คุยผมโดนเข้าไปแต้มหนึ่ง
โดนบล็อกดิ
ไม่เป็นไร ขอบคุณเพราะว่า ผมไม่สบาย ผมก็เป่า ก็ได้คล้ายกันนั่นแหละ
แต่ผมเป่าคุยก่อนคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่า คุยตอนแรกๆเสียงผมมีอยู่ ลมลมลม แต่ว่าก่อนที่สองลมไม่มี ขอโทษเพื่อนๆด้วย แล้วก็สำนักสงฆ์เด้อ คุยธรรมะเมืองจีน
ตำนานแห่งเมืองคุย ตำนานคุยและคุยเด้อ
อยู่กันนู้น เอาปีเขียวมาใส่ตรงนี้ นี่เอาปีเขียวเห็นตัวหนูด้วยนะ
ทูเนี่ยถอน